Your destination is on the left.
No, there's
We like it part. The reception here.
That.
What?
Right down here, if you want to play.
ลงไปเช็คอิน อยู่ที่นี่กันอีก3คืนค่ะ 3คืน บรรยากาศร่มรื่น ดูกระบองเพชร ใหญ่มาก บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ เอาตู้รถไฟมาทำเป็นที่พัก สวยมาก <laughs> ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำ อ๋อ ไม่ใช่ห้องน้ำ เป็นที่สังสรรค์บาร์บีคิว ห้องครัว เขามีเหมือนที่ว่าได้พัก ได้พักที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนไกลๆกันหมดเลย แต่ตรงนี้จะเล็กกว่านิดนึง นี่ ก็โอเคอยู่ค่ะ ฝั่งนี้น่าจะเป็น ห้องซักผ้า Laundry ห้องน้ำ อ่ะ คุณชายจะพักอยู่ตรงไหนคะ อยู่ล็อกไหนคะคุณชาย นี่ก็ มีราว ตากผ้า นี่แต่นี้ก็ดีมากเลย มันเป็นหิน เป็นหินไม่เป็นทราย ฝนตกก็ไม่แฉะแฉะ ดีมากมากเลยค่ะ อ้าว คุณชาย Which number, darling?
Oh, we can take our pick, so we can either go down here closer to the toilet,
Oh,
or up the back there's one there that's got a concrete slab.
okay.
There's one over there with a concrete slab.
Maybe the close to the toilet that better, I think. We have to the washing clothes as well, I think.
Oh, we probably don't. We might have a little bit, but we probably just do it in our own washing machine is a little bit.
Yeah. Mm-hmm.
But maybe over the other, this one here, D1 over there, you get a bit of sunshine, it's got to be cold.
D1, okay. ดีจังทีนี้แล้วแต่เราจะเลือก โชคดี อยู่แก่ห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ซักผ้าตาก สะดวก สะดวกมาก นี่ เออแต่จอดดีจังเลย สามารถเลือกได้ ก็คืนนี้ก็จะพักที่นี้ 3 คืน 3 คืนอีกค่ะ ก็จะเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงที่สุดเป้าหมายของการเดินทาง 5 เดือน แล้วก็จะทำการบินกลับเมืองไทยไปเที่ยวที่เมืองไทยกันอีกค่ะ สนุกสนุกกับการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวไปกับสาวใต้ สนุกสนุก โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆ สั้นๆ คลิปนี้ก็จะพักกันอยู่ที่นี่ 3 คืน แล้วเดี๋ยวจะมีอะไร ไปเที่ยวที่ไหน ก็จะทำการกันอีก เอา จะทำคลิปต่อไปอีกค่ะ นี่ กลางบ้างตายบ้างแล้ว มั่ว เอาคุณชายใส่ปลั๊กไฟ มั่ว เป็นคนทะเลาะตะลอก ไม่ซีเรียส โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนแล้วจะทำคลิปให้เพื่อนๆชมค่ะ ดูว่าวันนี้จะมีเวลาไปเที่ยวไหนบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เจอกันอีกคลิปหน้าต่อไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ